เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายซื้อขายกันก็มีการซื้อขายกันโดยตลอดนะครับแล้วก็หลายๆเหรียญกำลังเดินทางมา แล้วถ้าเกิดมาถึงครูโด่งจะนำเหรียญ ที่ ครูโด่งรับซื้อเอาไว้ก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูนะครับเพราะว่าครูโด่งก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่าน ไม่ทราบนะครับว่าบางทีมีเหรียญที่อยู่ในมือมีราคาสูงมากขนาดไหนนะครับครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อ แล้วก็ครูโด่งก็รับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญนี้ถ้าใครมีนะครับลองลองตรวจสอบตามที่ครูโด่งบอกนะครับถ้าเกิดมีก็ติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็เราก็รับมาดูโดยตลอดนะครับก็ตามหามาอยู่โดยตลอดเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีลึกๆของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับปีแรกก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับมีทั้งช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบก็เป็นอีกหนึ่งปีลึกๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วตอนนี้ก็ผลิตมาสามสิบกว่าปีเนาะสามสิบแปดปีแล้วนี่ครับผมเหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับมาเข้าเรื่องเลย เหรียญนี้จริงๆครูโด่งตามหามาอยู่พักใหญ่ๆแล้วล่ะไล่ตั้งแต่ซื้อห้าร้อยบาท ต่อหนึ่งเหรียญขึ้นมาแปดร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญตอนนี้ครูโด่งรับซื้อแปดร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเหรียญที่ครูโด่งตามหาครูโด่งอยากได้เหรียญพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับการออกแบบดีไซน์มาก็คือด้านหัว แล้วก็ด้านก้อยเนี่ยสลับกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติ เป็นเหรียญปกตินะครับแบบนี้ด้านหัวด้านก้อยเนี่ยแบบนี้เป็นเหรียญปกติแต่ถ้าเกิด ด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกันครูโด่งรับซื้อนะครับสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสูงถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ยถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรงจริงๆครูโด่งมีหลายพศมากนะครับก็ ใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นว่าครูโด่งก็ประกาศรับซื้อ ก็ยกตัวอย่างเลยเนี่ยเอาเหรียญที่เห็นเลยนี่ก็คือเหรียญนี้ นี่ครับผมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้ออีตอนที่รับซื้อใหม่ๆโอ้โหโดนคอมเมนต์มามากเลยว่ารับปั่นราคาครูโด่งไม่รับซื้อจริงอย่าไปเชื่อบ้างอะไรบ้าง เนี่ยจนตอนนี้เราได้มาแล้วครับดูนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรง เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ตอนที่ไม่มีครูโด่งก็ประกาศรับซื้อมันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าของครูโด่งเนี่ยเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าหลักๆเราซื้อมาก็เพื่อใช้ในการเก็บสะสมตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครูโด่งยังไม่มี เนี่ยครูโด่งไม่มีก็เลยต้องตามหาเนี่ยเหมือนกันปีสามสองก็ยังไม่มีเนาะ ปีสามสองก็ยังไม่มีใครมีก็ทักทายมานะครับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ราคา แปดร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับพระเศียรตรงลองลองดูนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ